อาการ Blue หลังคลอดคืออะไร ครับ ก็ตอนที่เรียนอยู่นะฮะก็ได้รับการปรึกษาเคสอยู่เรื่อยๆว่าสงสัยภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะฮะแต่พอไปดูคนไข้แล้วก็พบว่าเป็นแค่ภาวะ postpartum blue หรือว่า baby blue นะครับวันนี้เลยจะมาเล่าถึงเรื่องนี้ให้ฟังนะฮะจริงๆภาวะ baby blue เนี่ย เจอได้ประมาณ 50-75% ของคุณแม่หลังคลอดเลยนะครับสาเหตุเขาเชื่อกันว่ามันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนการปรับตัวในการเป็นแม่นะครับแล้วก็ภาวะอดนอนหลังคลอดนะครับโดยอาการที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นอาการด้านอารมณ์เช่นมีความกังวลมีหงุดหงิด เซนซิทีฟมากขึ้นนะครับแล้วก็มูดมันสวิงนะครับก็คืออารมณ์มันเหวี่ยงนะครับอาการอื่นๆก็จะเป็นเกี่ยวกับทางกายเช่นมันเหนื่อยมันนอนไม่หลับนะครับนอนหลับยากอาการอยู่ไม่ค่อยนิ่ง นะครับซึ่งอาการที่เป็นเนี่ยมักจะเป็นแบบเบาๆแล้วก็เป็นคงอยู่ไม่ค่อยนานนะครับไม่เกินประมาณ 2-3 อาทิตย์ นะครับบางคนหายเร็วในหลักวันก็มี นะครับแล้วก็ที่น่ากลัวเลยก็คือว่าถ้าอาการมันเป็นอยู่นานนะครับแล้วอาการเนี่ยมันเป็นค่อนข้างรุนแรงนะครับบางคนมีความคิดจะทำร้ายลูกหรือทำร้ายตัวเอง นะครับอันนี้อาจจะต้องปรึกษาจิตแพทย์นะครับเพราะว่าอาจจะสงสัยภาวะเป็นซึมเศร้าหลังคลอดหรือว่า postpartum depression ได้หรือบางคนมีภาวะโรคจิตหลังคลอดคือ postpartum psychosis นะครับซึ่งเป็นอันตรายนะครับ แล้วก็ลืมว่าถ้าคุณแม่คนไหนนะฮะมีประสบการณ์บลูนะก็ช่วยแชร์ให้ผมฟังหน่อยผมจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะ